สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่สอบถามอาการมาอย่างต่อเนื่องนะคะ สอบถามมาทุกวันเลยนะคะ ก็มาอัปเดตอาการป่วยนะคะ วันนี้ก็นอนโรงพยาบาลมา หก วันแล้วนะคะ รวมกับอาการป่วยอีก สาม วันนะคะ ก็ในรอบ สิบ ปีเลยนะคะที่นอนโรงพยาบาลนะคะ ก็เดี๋ยวจะเล่าเรื่องอาการป่วยให้ฟังก่อนเนาะ เพราะว่าก็ตอนแรกอะก็เป็นไข้ธรรมดานะคะ เป็นไข้ก็น่าจะแบบเนื่องจาก เอ่อ ฝนตกแล้วก็ที่ล้างรถตากฝนนะคะ แล้วก็ล้างรถดึกด้วยวันนั้นล้างรถเที่ยงคืน ก็กว่าจะได้นอนนะ แล้วก็ลุกไปทำงานตั้งแต่เช้าตีห้านะคะ ไปถึงก็ไปเริ่มทำงานเสร็จก็มาทำงานวันแรกนะคะ ก็ฝนตกนะคะ ก็ตากฝนตอนเช้าด้วย ก็เลยอยู่ดีๆก็เป็นไข้นะคะ เป็นไข้ตั้งแต่วันแรกที่ไปทำงานนะคะ ไปทำงานที่สนามแข่งนะคะ ก็เป็นไข้ตั้งแต่วันแรกที่ไปทำงานเสร็จแล้วก็ทำงานก็กินยาปกติ วันแรกก็ยังแบบไข้ๆนิดหน่อยนะคะ ก็แต่ก็เริ่มเจ็บคอ แล้วก็วันที่สองก็เริ่มไข้ละ วันที่สองนี่ก็เข้าไปหาหมอที่สนามแข่งนะคะ หมอก็ให้ยาลดไข้อะไรมากินนะคะ แต่ก็เริ่มเจ็บคอมาก ก็ทานอะไรไม่ได้นะคะ ทานอะไรไม่ค่อยได้ วันที่สาม วันที่สามนี่ไข้หนักเลยค่ะ นอนซมทั้งวันทั้งคืนเลย ทานอะไรไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่ไหว ปกตินั้นทำงาน สี่ วันนะคะ ฝืนทำงานจน สาม วัน คือนอนบนรถพยาบาลตัวเองอย่างเดียวเลย ก็เลยให้น้องนะคะ ส่งมาหาหมอ นั่นทำงาน ทำงานที่ ที่เมืองนะคะ สี่ วัน ก็เลยไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้เข้าหาหมอที่เมืองเนาะ เข้ามาหาหมอ <laughs> มาหาหมอที่บ้านกรวด รีเฟอร์ตัวเองมาบ้านกรวดนะคะ มาหาหมอ เพราะว่ากลัวที่บ้านลำบากนะคะ ไป ต้องไปเฝ้าที่เมืองไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ารู้อาการตัวเองเลยว่ามันต้องติดเชื้อแน่ๆเลย เจ็บคอมากนะคะ มาหาหมอ หมอก็ว่าทอนซิลอักเสบนะคะ ติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ เป็นแผลที่คอเยอะมาก ก็เลยหมอให้นอนโรงพยาบาลนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ก็ลง ลงเฟซไปก็
หอม หอมไหม
ทุกคนสอบถามอาการมาเยอะ บางครั้งก็ไม่ได้ตอบนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็เริ่มดี ดีขึ้นแล้วค่ะ ไม่มีไข้
ล้างหน้าดิ แต่ยายจะพาไปซื้อหนังสือ
ก็ไม่มีไข้ไม่มีอะไรนะคะ
ขโมยหอยช้าง
ก็ทานข้าวไม่ได้ โอ้หลายวันเหมือนกันนะคะ หก ห้าหกวัน
น้องไปพาไปซื้อหนังสือกันเด้อ
แต่ก็ หมอก็เลยอัดน้ำเกลือให้ นี่ก็หมดไปประมาณสิบ สิบเอ็ดกระปุกแล้วนะคะ <coughs> จะเจาะน้ำเกลือสองที่ละ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ก็ให้ยาฆ่าเชื้อทุกวันนะคะ แล้วก็ให้กินยา กินยาตามหมอ ก็ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงนะคะ ก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย <laughs> ก็คาดว่าทุกคนน่าว่าน่าจะติดตามคลิปนะคะ
ยายกินหมดไหม
เห็นสอบถามมาในคลิปของช่างเอี่ยวก็เยอะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ สำหรับคนที่สอบถามมานะคะ สำหรับคนที่เป็นห่วงนะคะ ก็อาการดีขึ้นแล้วหายไข้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วค่ะ หมอก็น่าจะให้กลับบ้านเร็วๆนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ตอนนี้คอก็ยังเป็นแผลอยู่ที่คอนะคะ ก็เดี๋ยวก็กลับ ถ้าหายแล้วหมอก็น่าจะให้ยาไปรักษาตัวต่อที่บ้านนะคะ ส่วนอาการไข้หาย หายเรียบร้อยนะคะ ลักษณะอาการป่วยก็เจ็บคอแล้วทีนี้ติดเชื้อ เวลาติดเชื้อมันจะปวด ปวดตามร่างกายหมดนะคะ แล้วก็หนาว หนาวสั่น ไข้ประมาณ สามสิบเก้า สี่สิบ ตลอดนะคะ หมอก็จะมาวัดไข้ทุก สองสาม ชั่วโมงนะคะ ก็จะให้ยาพาราตลอด กินยาพาราตลอด กินเม็ดเดียวไม่หายนะคะ ต้องสองเม็ดนะคะ ถึงจะเอาอยู่นะคะ
เกือบไม่ถึงบ้าน
ก็ไข้ ไข้จนเนี่ยค่ะ เพิ่งไม่ไข้เมื่อวานนะคะ ไข้ประมาณสี่วันนะคะ
น้องไปซื้อหนังสือกับยายเออ
สี่ห้าวัน ไม่ลดเลยนะคะ ก็ต้องแบบเช็ดตัว แม่เช็ดตัวตลอดนะคะ มันอาการติดเชื้อมัน มันรุนแรงเหมือนกันค่ะ มันปวด ปวดหมดเลย นอนก็ไม่ ไม่หลับไม่ได้นะคะ ก็เลยมาอัปเดตอาการให้ทุกคนฟัง ทุกคนน่าจะรอติดตามคลิปกันเยอะนะคะ ไม่ได้ลงคลิปนานนะคะ ช่วงไปทำงานก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ ก็เดี๋ยวหาย เดี๋ยวก็เจอกันนะคะ งานศพแม่เสี่ยท็อปก็ไม่ได้ไป งานพี่เอ็มที่นัดกันไว้วันที่สิบเก้าก็ไม่ได้ไปนะคะ พี่เอ็มก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวหายแล้วเดี๋ยวจะไปแน่นอนค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ใครเข้ามาเยี่ยมก็มีแต่คนว่านี่แหละค่ะ ผลของการไม่รักษาตัวเองไม่ดูแลตัวเองนะคะ ทำงานอย่างเดียวนะคะ ไม่ค่อยพักผ่อนนะคะ พักผ่อนน้อยนะคะ เอ่อ นี่ก็ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นหายแล้ว นี่ก็มีแม่มาเฝ้าตลอดนะคะ ก็ฟ้าใสก็มานอนเฝ้าตลอดนะคะ ก็ช่างเอี่ยวก็มาเยี่ยมเกือบทุกวันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เดี๋ยวหายป่วยแล้วก็ วันเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะได้ไปทำงานละ อันนี้วันนี้วันพฤหัสนะคะ น่าจะได้ออกวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้อะไรเงี้ย ต้องเดี๋ยวต้องดูดูก่อน เดี๋ยวถ้าได้ออกแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะคะ <coughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมด้วย มาเยี่ยมเยอะมาก ตอนแรกนอนห้องพิเศษรวมนะ แล้วก็เพิ่งขอเข้ามาย้ายมาห้องพิเศษเดี่ยว เพราะว่าคนมาเยี่ยมเยอะนะคะ ก็เกรงใจเตียงข้างๆ <laughs> คนมาเยี่ยมวันหนึ่งก็เยอะมาก แล้วทีนี้ห้องพิเศษรวม ตอนแรกเข้ามานอนยังไม่มีห้องพิเศษเดี่ยว ก็เลยได้ไปห้องพิเศษรวม ห้องพิเศษรวมมันมีสี่เตียงในหนึ่งห้องนะคะ ก็เกรงใจห้องเตียงข้างๆนะคะ ทีนี้ก็ อะไรนะ ก็เลยขอย้ายมาห้องเดี่ยว เก็บเสียงหน่อยค่ะ คนมาเยี่ยมเยอะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวก็ได้ออกละ ก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ สวัสดีค่ะ